เมื่อ ครั้งท่านพระสารีบุตรท่าน อยู่ในที่วิเวกหลีกเร้น ได้มีความคิดเกิดขึ้นว่า ศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธพระองค์ไหนน้อยอยู่ในโลกนี้ยาวนาน ศาสนาเจริญยาวนาน ศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ไหนน้อสิ้นสุดเร็วนะไม่อยู่ในโลกนี้นาน เมื่อความคิดนี้เกิดขึ้นคำตอบก็ไม่มี เข้าไปหาพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ก็เลยบอกว่า ศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธะชื่อวิปัสสี ชื่อสิขีชื่อเวสสภู อยู่ในโลกนี้ไม่ยาวนานเสื่อมเร็วสิ้นเร็ว พระสารีบุตรถามว่า มาจากสาเหตุอะไรหนอศาสนาของพระพุทธองค์ทั้งสามพระองค์จึงอยู่ไม่ยาวนาน พระองค์ตรัสว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สามพระองค์นี้ท้อพระทัยในการแสดงธรรมมาก ท้อใจในการพูดเยอะคือไม่อยากพูดไม่อยากเทศเยอะคือพูดสั้นๆน้อยๆคำสอนหลากหลาย เช่นพระสูตรสุตตะเนี่ยวยากรณะคาถาอุทาน อิติวุตกะชาดก นะอัมพุทธธรรมเวทละคำสอนเหล่านี้ก็มีน้อย เมื่อพระพุทธองค์นิพพานไปพระอรหันต์นิพพานไป ผ่านไปแล้วก็ ลูกหลานชาวบ้านมาบวชหลายพ่อพันแม่ มาคนละนิสัยต่างนิสัยต่างชาติต่างภาษา จึงทำให้ศาสนาสิ้นสุดเร็วเพราะไม่ได้ทำตามวินัย ไม่มีวินัยห้ามพระองค์ไม่บัญญัติวินัยสักข้อหนึ่ง ปราชิกสีสังฆาทิเศษ13อย่างนี้คือไม่มีวินัยห้ามเลย นะเมื่อพระมาบวชก็ทำตามใจตนเองจะไปบอกจะไปเตือนว่าอย่าทำอย่างนั้นนะผิดอย่างนี้ผิด อะไรผิดยังไงพระพุทธองค์ไม่ได้ห้ามเนี่ย ศาสนาเลยหายเร็วมากเลย นั้นพระสารีบุตรก็ นั่งคุกเข่าคือห่มผ้าเฉียงบ่านั่งคุกเข่า หันไปทางพระพุทธองค์แล้วก็ทูลขอให้พระองค์บัญญัติพระวินัย เพราะศาสนาจะได้อยู่ยาวนาน พระพุทธองค์บอกว่ายังไม่ถึงเวลาเพราะตอนนี้พระสงฆ์500 องค์ ต่ำสุดก็โสดาบันแล้วคือมีความศรัทธามั่นคง แต่เมื่อใดศาสนานี้เจริญไพบูลย์งอกงามแผ่ขยายไปทุกทิศ มีพระสงฆ์มากขึ้นคนนับถือมากขึ้นกิเลสก็จะเกิดเมื่อพระสงฆ์มีปัจจัยสีมากขึ้นมีลาภสักการะมากขึ้นกิเลสจะเกิด กิเลสเกิดแล้วตอนนั้นจะบัญญัติวินัย บัญญัติวินัยเพื่อไม่ให้กิเลสมันเกิดกิเลสเกิดแล้วจะได้หายไป ศาสนาจะได้อยู่ยาวนาน นะแสดงว่าตอนที่พระสงฆ์500 องค์เนี่ยเป็นผู้ที่ประพฤติดีประพฤติชอบ ศรัทธาพระพุทธองค์มั่นคงไม่มีวินัยห้ามสักข้อหนึ่ง เพราะต่างองค์ก็ประพฤติดีหมดแล้วเลยไม่มีห้ามใคร แต่พอพระศาสนาแผ่ขยายไปทั่วพระเยอะขึ้นคนถวายปัจจัยสีมากขึ้น กิเลสเกิดขึ้นทำผิด ทำผิดก็เลยบัญญัติวินัยมาหนึ่งข้อทำผิดอีกบัญญัติวินัยสองข้อ นะ นั้นแสดงว่าพระวินัยนั้นเป็นเหมือนทหารเป็นรั้วของ ชาติทหารนี่เป็นรั้วของชาติ ศัตรูข้าศึกจะโจมตีก็ต้องผ่านด่านทหารมาก่อน ป้องกันประเทศชาติได้ นั้นศาสนานี้เกราะป้องกันคือพระวินัยพอรักษาพระธรรมวินัย คนทำลายศาสนายาก ตอนนี้ นะคนศาสนาอื่นจะหาวิธีจ้องทำลายโดยอ้างว่าพระเสื่อมพระเสียศาสนานี้ไม่ดี มีแต่พระทำอะไรเสื่อมเสียไม่ควรให้มีพระในประเทศ หาวิธีถอนรากถอนโคนหาวิธีหลายปีแล้ว นะเอาข่าวเรื่องไม่ดีต่างๆออก นะเขย่าขวัญชาวพุทธมาเยอะมาก ทีนี้ก็ไม่มีใครทำลายเราได้ถ้าเรามั่นคงในพระรัตนตรัยประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย การทำลายศาสนาก็คือการฆ่าคนที่นับถือฆ่าพระนับถือนะจึงจะสิ้นสุดศาสนา ถ้าไม่ฆ่าก็คือมีพระสงฆ์มีญาติโยมศรัทธาพระพุทธองค์อยู่นั่นก็ศาสนาเสื่อมไม่ได้ นะศาสนาเสื่อมไม่ได้เพราะว่าผู้ที่รักษาศาสนาคือผู้เอากายวาจาใจประพฤติปฏิบัติ ในคำสั่งสอน นั้นวิธีการป้องกันศาสนาคือแต่ละคนตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้จิตใจเราสงบสว่างสะอาดใครจะดึงไปทางไหนไม่ได้ แล้วก็จะไม่ทำชั่วทำผิด นะเพราะว่ามั่นคงในพระธรรมวินัย งั้นพอถ้าไม่มั่นคงในพระธรรมคำสอนก็จะทำผิดเมื่อทำผิดคนก็จะโจมตีทำลายได้เร็ว นะวินัยคือวิเศษคือประเสริฐนะพอมีวินัยปุ๊บก็มีความประเสริฐกว่าโยม นะใครคิดร้ายพูดร้ายทำร้ายนี่จะเดือดร้อนกลับคืน ใครเรียกว่าจะตีกลับใครคิดร้ายคนนั้นเจอทุกข์เจอภัยเองถ้าเราประพฤติดีประพฤติกุศลอย่างเงี้ย ต่อไปพิจารณาอาหารครับปฏิสังขายโยนิโสปินทปตังปริเสวามีเรายอมพิจารณาโดยแยบกายแล้วฉันบิณฑบาต ทวายาไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานนามาทายาไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเมามันอันเกิดกำลังพลังทางกาย ทนายาไม่ใช่เป็นไปเพื่อประดับนาวิภูสนายาไม่ใช่เป็นไปเพื่อตกแต่ง ยาวาเทวาอิมัสสกายสถิติยา ตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ยาปนายาเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพ ติยาเพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกายพรหมจริยานุคหายา แก่การประพฤติพรหมจรรย์อิติปุรานันจเวทนังปฏิหังคามิโดยการทำอย่างนี้เรายอมระงับเสียได้ คือความหิวนาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิและไม่ทำเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นภเวสติอนวัจตาจะภาสวิหารโรจติอันหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย มิได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจากนี้แก่เราดังนี้ อายุโทภลโททิโรวันนโทปฏิภาณโทสุขาสถาตา สุขังโสติคาชติอายงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณ สวาโหติยาทยาโทปปาชติติ กโตเวปัสสานานัง วิชาณตังอาเคพุเทปัสสานานัง อนุตเรอาเคธัมเมปัสสานานัง ปัสสเมสุเกอาเคสังเคปัสสานานัง เขเตอนุตเรอาคาสมิงทานัง อาคังปุญญังปวัฏติอาคังอายุจวันโน เกติสุขังพลังอาคาสธาตาเมธาวี เทวภูโตมโนโสวาอาคาปโต อติเต เสสัง